ตอนนี้บก.วิเชษฐ์ก็มาถึง ร้าน VIP 4x4 Accessory ครับ เป็นร้านเกี่ยวกับทำช่วงล่างนะครับ เรื่องยางเรื่องอะไรนี่ฮะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นร้านเปิดใหม่ แต่ว่ามาแรงมากๆนะครับ ในวินาทีนี้นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายเกี่ยวกับยางออฟโรดนะครับ ช่วงล่างออฟโรดทั้งหมดโดย segment ไปที่ออฟโรดนะครับ เพราะว่าตอนทุกวันนี้ตลาดออฟโรดเนี่ย ในภาคเหนือเนี่ยแล้วก็ทั่วประเทศไทยเนี่ยเติบโตไปเป็นอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าของร้าน VIP 4x4 Accessory นี้เป็นใครกันครับ ตามกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ มาพบกับเจ้าของร้านนะครับ VIP 4x4 Accessory นะครับ คุณนันนะครับผมคุณนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณนันครับ
ครับ
ความเป็นมาเป็นไปของ VIP 4x4 Accessory นี้เป็นยังไงครับ
เริ่มจากเราชอบแต่งรถสไตล์อเมริกันเนาะ แนวอเมริกันเราก็เลยหาของแต่ง พวกแม็กพวกยางสไตล์อเมริกันเข้ามา แล้วก็เผอิญภาคเหนือเราไม่มี ของแต่งประเภทพวกนี้ ผมก็เลย ไปงานมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพแล้วก็เข้าไปคุยกับทางบริษัทฟูเอล KMC ขอเป็นตัวแทนเข้ามาเพื่อเปิดเป็น dealer ทางภาคเหนือครับผม แล้วก็ไปมาไปไปมาๆก็ได้มาเปิดเป็นร้านแต่งสไตล์อเมริกันครับผม
แต่งอเมริกันนี่หมายความว่าดูจากชื่อร้านเนี่ยคือ 4x4 หมายความว่ายังไงเรามุ่งไปที่ตลาด 4x4 เป็นหลักเลย
แนวการแต่งของผมจะแนวเป็นแนว cross country กึ่งออฟโรดสไตล์ 4x4 แต่เราขับเท่ขับหล่อขับในเมืองแต่ลุยได้ปกติเพียงแต่ว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติครับผม
คุณนันมองที่ 4x4 นี่เพราะมองตลาดทางภาคเหนือเหรอฮะว่าตลาดทางภาคเหนือนี่เป็นตลาดของรถยนต์ขับเคลื่อน 4x4 เยอะถึงใช้คำนี้เฉพาะไปเลยปกติเขาเปิดร้าน
ใช่ใช่
ช่วงล่างเนี่ยเขาก็พูดกันรวมๆทั่วๆไปไม่พูดถึงว่า 4x4 อันนี้ถึงใส่คำว่า
อ่า
VIP 4x4 เข้าไปเลย
เออใช่เพราะว่าโดยสภาพท้องถนนพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยมีภูเขาเยอะการท่องเที่ยวแนว adventure แนวออฟโรดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเจาะกลุ่มตลาดซึ่งจะเป็น cross country กึ่งออฟโรด 4x4 ประมาณนี้ครับผม
รวมทั้งรองรับตลาดรถยนต์รุ่นใหม่ๆปัจจุบันไหมครับเกี่ยวกับพวกโตโยต้ารีโวฟอร์ดเดี๋ยวนี้สมรรถนะสูงๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ครับ ใช่ใช่
นะครับ
เราเสริมในเรื่องของยางของล้อ เข้าไปในสมรรถนะของรถซึ่งเขามีพร้อมอยู่แล้วแต่เราเสริมพวกนี้เข้าไปเพื่อให้รถดูดุดันดูแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงมากขึ้นครับผม
หมายความว่า step แรกของคนที่ซื้อรถ กระบะและส่วนมากเป็น 4x4 เนี่ยส่วนมากเลยจุดแรกที่จะแต่งนี่
ล้อยาง
ล้อก่อนเลยใช่ไหมล้อกับยางเลยใช่ไหมเพราะใส่อันนี้แล้วมันจะเท่เลยถูกไหมฮะเป็น
ล้อกับยางครับผมใช่ ใช่ใส่เท่เลยใช่
step แรกเลย นะยังไม่ต้องไปทำอย่างอื่น
ใช่ครับผม
นะครับบางทียังไม่ต้องยกลงไม่ต้องยก
ไม่ต้องยกก็ได้
ไม่ต้องยกเพราะยางรุ่นใหม่ๆนี้ซุ้มล้อใหญ่
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็ยางก็จะเป็นแนวประมาณเริ่มต้นจาก
นะครับ
all terrain all terrain ก็สามารถขับได้ทั้งทางเรียบลุยได้บ้างนิดหน่อยแล้วก็ ถ้าลูกค้าอยากลุยมากขึ้นอยากดุมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็น mud terrain
ก็คือเป็นยางลุยโคลน
ลุยโคลนได้มากขึ้นครับผม
จุดนี้ผมก็อยู่กับล้อแม็กของ รถออฟโรดใช่ไหมครับ
ครับผม
เทรนล้อแม็กปัจจุบันเนี่ยนะครับของรถ 4x4 เนี่ย เป็นวงกี่นิ้วครับขนาดเท่าไหร่คุณนันลองแนะนำหน่อยฮะ
อย่างสเปคเริ่มต้นถ้าเกิดว่าลูกค้าทั่วๆไปชอบลุยมากกว่าก็จะเป็นสเปค16
อ่า
16 นิ้วออฟเซ็ต0ซึ่งจะสามารถใส่ยางได้หนาขึ้นสามารถลุยได้มากขึ้นความนิ่มนวลก็จะมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเทรนแนวอเมริกันตอนนี้ณเวลานี้เขาจะอยู่ประมาณ ล้อ 20 นิ้ว
อันนี้ ที่โชว์อยู่นี้คือ20นิ้ว
20 นิ้วทั้งหมดเลยครับผม
ครับ20 นิ้ว
จะเป็นเทรนด์ใหม่ของสำหรับณปัจจุบันรถ ท้องตลาดบ้านเรากระบะบ้านเราตัวใหญ่ขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใส่กับล้อ 20 แล้วก็สไตล์ all terrain จะทำให้ซุ้มล้อดูเต็ม
All terrain นี่คือความสูงก็ต้องไม่มากเท่าไหร่แต่เราจะเรียกยางประเภทนี้ว่ายางอะไร
ไม่มากไม่มากเท่าไหร่ ยางเหมือนกับ
flat run หรือว่าอะไรมัน
ประ
คือมีดอกลุยโคลนได้แต่หน้าไม่สูงมาก
ใช่ครับผมเหมือนกับยางเน้นวิ่งทางเรียบได้ 50%ลุยโคลนได้บ้าง 50%ไม่ถึงกับลุยได้หนักแต่ก็ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในทางเรียบทางขึ้นเขาลงเขาค่อนข้างจะเกาะถนนได้มากขึ้นครับผมหน้ายางจะกว้างขึ้นสัมผัสถนนได้มากขึ้นครับผม
ครับ ครับ อืม เอาครับเดี๋ยวคุณนันลองแนะนำเลยฮะแม็กแต่ละวงอันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรครับ
อย่างตัวนี้คือแม็กฟูเอล
ครับ
ฟูเอลลายเว็บโปออฟเซ็ต-18ซึ่งตัวเนี้ย
เป็นของ ผลิตภัณฑ์ของที่ไหนครับ
ฟูเอลของอเมริกาแบรนด์อเมริกาครับผม ตัวนี้สามารถ ออฟเซ็ตมันจะ-18 -18เนี่ย ถ้าเป็นแต่งแนวอเมริกันล้อมันจะยืดออกมานิดนึง <coughs> เพื่อให้ฐานล้อได้กว้างขึ้นแต่ถ้าลูกค้าอยากสเปคเดิมๆก็จะเป็นออฟเซ็ตบวก20บวก20ตัวนี้ก็จะใส่แล้วก็จะพอดีโป่งล้อของรถบ้านเราครับผม
แล้วแนวนี้เขาเรียกแนวไหนฮะแนวนี้ที่เป็นแบบว่าอันนี้พอดีขอบกับดุมล้อแล้วก็แนวลึกอย่างนี้เขาจะเรียกแนวอะไรฮะ
ลึกมันออกถ้าลึกออฟเซ็ต-44เป็นแนวของอเมริกันสไตล์เลยครับผม ล้อจะยื่นออกจากตัวรถ มากขึ้น
ชุดนี้นี่ถ้าประมาณงบประมาณเท่าไหร่ฮะ4วง
สี่วงถ้าอย่างเว็บโปรสี่วงก็ประมาณ40,000ต้นๆครับผม
ถ้ารวมยางด้วย
ถ้ารวมยางตกอยู่ประมาณ 70,000ต้น
อันนี้คือ step แรกเลย
ๆ step แรกครับผม
รถโดยส่วนมากนี้ปัจจุบันอย่าง Ford อย่างเงี้ย Ford Ranger อย่างเงี้ย Revo เนี่ยต้องพอใส่แม็ก20เข้าไปเนี่ย ต้องทำการ ยกสูงหรือว่าอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
เดิมๆได้เลยครับผมอย่างรีโวสามารถใส่ขอบ20ได้โดยใส่ยาง265 50 20แต่ถ้าเป็น Ford สามารถใส่ได้ถึงใส่ขอบ20แต่ไซส์ยางจะสเปคจะเป็น275 55 20ซึ่งค่อนข้างจะหนากว่ารีโว step หนึ่งครับผม
พูดง่ายๆซุ้ม Ford ใหญ่กว่า
ซุ้มฟอร์ดใหญ่กว่าครับผม
ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่ารีโวครับผม
อันนี้โดยไม่ต้อง modify
โดยไม่ต้อง modify ได้เลยครับเดิมๆได้เลยครับผม
โช้คเดิม สปริงเดิม
สปริงเดิมโช้คเดิมได้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้เทรนทำไมเป็นสีดำหมดเลย เพราะอะไรฮะ
แนวสไตล์อเมริกันเขาจะเป็นแนวดุดุ
อืม
cross country เขาจะเป็นดุดุเข้มๆครับผม
ครับ แล้วมีสีอื่นไหมอย่างสีเงิน
สีเงิน
หรือไม่ค่อยนิยม
ก็นิยมแต่นิยมในไซส์เล็กๆ16นิ้วอะไรเงี้ยครับผม ถ้าเป็น20นิ้วเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมจะเป็นเทรนสีดำอันนี้เขาเรียกสีตินสีตินก็คือสีน้ำตาลเหมือนน้ำตาลไหมครับผมสีตินเป็นเทรนของอเมริกามาใหม่ครับผม
ส่วนมากเวลาขายนี่ขายกี่วงอะ4หรือ 5 4นะครับ
สี่วงครับผม ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่ามันเกิดแตกไปวงหนึ่งแล้วซื้อมา
ได้วงหนึ่งเราก็ขายครับผมแต่
มี นะครับ
วงหนึ่งขาย ยางเส้นหนึ่งเราก็ขายครับผมเรามีบริการ <coughs> ครบหมดครับผม
อ่ะมาวันนี้เราดูแม็กละเดี๋ยวเราหันไปดูยางอีกทีนึง
ครับผม
อันนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้ขนาดเท่าไหร่ฮะ
20ครับผม 20ครับผม
อันนี้ขนาด20เหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับในที่20นี้ทำไมต้องอยู่ในห้องแอร์เพราะว่า
มันสวยงามครับ <laughs> มันสวยงาม
<laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูเรื่องยางดีกว่าครับข้างนอกครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ดูแม็กมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูยางครับคุณนันครับอันนี้ยางเป็นยังไงฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น
คูเปอร์ AT3 ซึ่งเป็น step แรกของรถที่น่าจะใช้ก็คือ AT3 คือเป็นยาง all terrain ยาง all terrain ยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีตรงที่ว่าค่อนข้างเงียบ นิ่ม แล้วก็ เสียงไม่ค่อยดังไม่ดังเหมือนกับยาง all terrain ทั่วๆไป แล้วก็เป็นแบรนด์ Made in USA อเมริกาครับผม
ตัวนี้คือขนาดวง 20 275 นะครับ
275 55 20 ใส่กับ Ford Standard เดิมๆได้เลยครับผม
ถ้า อันนี้ Ford Ranger ได้เลย Everest ได้ไหมฮะ
Ranger ได้เลย เอเวอเรสต์ได้เลยครับผม ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเลยครับผม
แล้วถ้าเป็น Revo
รีโวนี่ต้องสเปคลดลงมานิดนึงครับผม
อ๋อครับซุ้มล้อ
ซุ้มล้อจะ
มันรู้สึกจะ Revo จะตีขอบเข้ามาหน่อยจะไม่เป็นวงกลมแล้วพวก
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
Mazda นะฮะ
มาสด้าใส่ได้ครับผมตัวนี้ใส่ได้
Mazda ใส่เพราะ Mazda Sport Ford กับ
ฟอร์ดกับมาสด้าตัวเดียวกันเลยครับผม
นาวาร่าล่ะนาวาร่า
นาวาร่าไม่ได้ครับผมต้อง 265ครับผม
ไม่ได้ ครับ อันนี้เป็นยางเรียกว่ายาง
All terrain ครับผม
AT All Terrain นะครับพูดได้ง่ายลุยป่าได้ซิ่งทางเรียบได้
AT ครับผม ครับผม
นะครับ ดังดังดังมากไหมครับ
น้อยครับผมน้อยมาก
นะฮะ ถ้าเทียบกับวงขนาดเดิมมาตรฐานของโรงงานที่ให้มานี่สูงขึ้นขนาดไหนฮะ
สูงขึ้นน่าจะประมาณสัก นิ้ววงรอบนิ้วหนึ่งก็เท่ากับประมาณ2 นิ้วครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ครับผม
ยางตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆถ้าโรงงานมีมาให้มาเนี่ยเขาจะให้ยาง ST Highway Terrain
ให้ terrain ครับผม
ดอกนี่พูดง่ายๆลุยโคลนไม่ค่อยได้
ไม่ได้ครับผม
step ต่อมาถ้าเราจะเล่นคือยางพวก AT
ครับ
นะครับ All Way Terrain
ครับ
ใช่ไหมครับก็จะมีร่อง AT นี่มันก็มีทั้งร่องห่างแล้วก็ร่องไม่ห่างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมอย่างตัวนี้คือร่องไม่ห่างซึ่งจะวิ่งทางเรียบได้ ความเร็วเขารับได้ถึงประมาณ190ครับผมตัวนี้เป็นยาง
ครับ
high terrain แล้วก็เกาะถนนค่อนข้างดีแต่ถ้าอย่าง all terrain ซึ่ง อีกตัวนี้
ตัวนี้ยางมัดหรือเปล่าครับ
ยาง all terrain ครับผม
โอ้โหนี่ all terrain เหรอ
all terrain ซึ่ง
โอ้โห
ดอกค่อนข้างดุใกล้เคียงยางมัด
นี่ หุ่น เหมือนยางมัดมากเลยครับ
ครับผม
นะฮะ
ของมิกกี้ทอมสัน
อันนี้เป็นยางของ
Made in USA เหมือนกันครับผม
USA เหมือนกันนะครับ
ครับผมดอกค่อนข้างลึก ค่อนข้างใหญ่กว่า all terrain ตัวนั้น ตัวนี้จะวิ่ง ทางเรียบได้ลุยได้มากขึ้นกว่าตัวนั้นครับผม
อันนี้ขนาด20 นิ้วครับ
ขนาด ตัวนี้16ครับผม
16นะครับ16นิ้ว
285 75 16ครับผม
ส่วนมากยางออฟโรดนี้ step ยังไง15 16
15 16 17 18 20
นิยมฮะนิยม15หรือ 16
ที่นิยมคือ16มากที่สุด
16ใช่อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็เป็น20ไปเลยครับผม
เพราะ15นี่บางทีมันติดไอ้เรื่องของ
เรื่องของล้อแม็ก ค่อนข้างน้อย
แล้วก็ติดพวกดัมเบรกหลังด้วยบางทีไม่มีช่องเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นของ BF
ตัวนี้เห็นคนใส่กันมากเลยนะครับเพราะอะไรเขาถึงใช้
ครับ ตัวนี้
ดอกนี้กันค่อนข้างเยอะ
ส่วนหนึ่งเป็นแบรนด์อเมริกาแล้วก็ BF ติดตลาดบ้านเราส่วนหนึ่งก็ ดอกยางแก้มยางค่อนข้างสวย แล้วก็ดอกยางสามารถวิ่งทางเรียบได้ลุยได้ค่อนข้างดีครับผม
อันนี้ก็ขนาด16เหมือนกัน
16เหมือนกันครับผมนี่ขนาด16 285 75 16เนี่ยครับผม ยางมัดถ้าแนะนำตอนนี้
step ต่อมาเล่นโหดขึ้น เล่นโหดขึ้นก็คือยาง mud ใช่ไหมครับ
ยาง mud terrain
mud terrain นะฮะ
ตัวนี้ยางมัดตัวนี้เป็นของบริษัทเป็นยางแบรนด์อเมริกาฟูเอล ซึ่งบ้านเราจะมีคนรู้จักน้อยมาก ข้อดีของยางตัวนี้ก็คือ เป็น mud terrain ซึ่งเสียงดังเท่ากับ all terrain วิ่งเงียบนิ่ม <coughs> แล้วก็ วิ่งทางลาดยางได้ค่อนข้างดีมาก ไม่ค่อยหอนแล้วก็เกาะถนนค่อนข้างดี ซึ่งแบรนด์ตัวนี้เราได้เป็น ตัวแทนแล้วก็ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับผม
ฟูเอลนี่เป็นตัวแทนทาง VIP 4x4 เป็นตัวแทน
ครับ ครับผมเฉพาะเรื่องยางตัวนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทยแต่ตัวแม็กซ์เราก็เป็น
หนึ่งเดียวในประเทศไทย ครับ
dealer ของภาคเหนือครับผม
ครับ
ซึ่งเราผ่านการทดสอบอย่างรถผมก็ใช้มารถในกลุ่มก็ใช้ประมาณ20กว่าคัน
นี่ ครับ
ผ่านการทดสอบมาแล้ว วิ่งโดยทางฝน ทางขึ้นเขาทางไปลุยป่าปงเกียงไปอะไรเงี้ย ถือว่าสมรรถนะโอเคเลยครับผม
นี่นะครับ ตัวเนื้อยางก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ร่องนะฮะดูนะฮะ ขนาดเขียนไว้35 13.5นะฮะหน้ากว้าง 13.5 20 นะครับตัวนี้ อันนี้เราเรียกว่าอะไรขอบลึกใช่ไหมฮะ
ออฟเซ็ต-44
ครับ นี่อันนี้ลึกลึกลึกเท่ากับฝ่ามือเลยนะฮะตัวนี้
เสร็จลบ ตัวนี้ลูกค้าจองไว้สำหรับจะมายกใช้ Ford MC มายก6นิ้วครับผม
อ๋อครับรุ่นนี้ดุมล้ออยู่ไหนฮะซ่อนอยู่ตรง
อยู่ข้างในครับผม อยู่ในนี้ฝาปิดไว้ครับ
อ๋อฝาปิดไว้นะครับอันนี้คือรุ่นนี้ปิดฝาไว้ด้วยเลย
ครับผม
นะฮะ ไอ้งี้เวลาเอาออกก็ต้องเอาบล็อกนี้ขันก่อน
ครับผมมีครับผมหกเหลี่ยม2 ตัวครับผมจะเป็น2ตัวน็อตนั้นน็อตหลอกมีแค่2ตัวครับผม
ใช่ไหมฮะหกเหลี่ยม ครับ เอาละพอช่วงล่างนะครับ ไหนคนที่แต่งรถเนี่ยได้รถป้ายแดงมาใหม่ๆแน่นอนแล้วครับให้หล่อก่อนจุดแรกก็คือยางกับแม็กใส่ปุ๊บหล่อปั๊บแต่ถ้าเหนือกว่ายางกว่าแม็กนะครับที่ว่าต้องการเล่นรถออฟโรดขั้นเทพขึ้นไปอีกนั่นคือหนึบนะครับนั่นคือหนึบเข้าโค้งมั่นใจนะครับเล่นได้หลายระดับเราต้องทำการ modify ช่วงล่างกันครับอันนี้เป็นที่รู้กันในวงการของคนเล่นรถนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางโคลนหรือทางแรลลี่ช่วงล่างนี้สำคัญมากนะครับอ่ะเฮียครับ
ครับผม
ที่ VIP 4x4 Accessory เป็นตัวแทนของโช้คยี่ห้อไหนบ้างครับ
โช้คที่เราเป็นตัวแทนตัวนี้ แนะนำรุ่นแรกก็ Fox แบรนด์อเมริกาเหมือนกันครับผม Fox ตัวนี้ ค่อนข้างดีกับรถซึ่งชอบขับ ความเร็วเข้าโค้งแรงๆ Fox ออกเน้นหนึบแน่น ชอบขับความเร็วเนี้ย Fox เอาอยู่หมดครับผม
เป็น strut ปรับเกลียวมาหรือว่ามีหลายอย่าง
strut ปรับเกลียวครบเรียบร้อยครับผม มี strut ปรับเกลียวแล้วก็เราเริ่มต้นที่ standard มีพร้อมมาพร้อมสปริง แล้วก็ถ้าขยับ step ขึ้นมาก็จะเป็นมี sub tank หลัง step ที่สามก็คือ sub tank ปรับได้ข้างหลัง
ก็คือมีแบบ Fox แบบโช้คน้ำมันปกติธรรมดา
โช้คน้ำมันครับผม
นะสอง step ต่อมาก็เป็น sub
Sub tank
tank ปรับระดับไม่ได้
ปรับไม่ได้
step ต่อมาก็
ก็ sub tank ปรับ ได้
sub tank ปรับระดับได้ step เริ่มต้นราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้เริ่มต้นชุดหนึ่ง4ต้น55,000ครับผม
ครับ เหมาะสำหรับรถยี่ห้ออะไรบ้าง แก้ปัญหากระบะ
ใช้ได้ทุกยี่ห้อ กระบะโดยตรงเลยครับผม
ที่ถ้าออกป้ายแดงมาปัญหาคือ
ท้ายจะโยนการเข้าโค้งจะดีครับผม
ดีด ดีด ใช่ไหมจะดีดใช่ไหมครับพูดง่ายๆถ้าวิ่งรอยต่อปูนซีเมนต์นี่ดีดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ครับผมใช่ใช่ใช่ครับ ดังตึ๊ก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 เลยครับผม
เพราะว่าไม่ได้บรรทุกเดี๋ยวนี้เราใช้กระบะวิ่งสวยกัน
ใช่ใช่วิ่งสวยงามที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วใช้ในงานครอบครัวเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเก็บรายละเอียดเรื่องวิ่งรอยต่อถนนรอยต่อคอนกรีตได้ค่อนข้างดีครับผม
ครับ ไม่ดีด
ครับผม
ไม่ดีดใช่ไหมครับ
แล้วก็เราก็จะเป็นตัวแทนของ Aussie West Coast
Aussie West Coast นะครับเป็นของผลิตภัณฑ์ของประเทศอะไรครับ
Aussie West Coast อันนี้ของออสเตรเลียครับผม
อันนี้ออสเตรเลียนะฮะ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียครับผม
ในยี่ห้อ West Coast เนี่ย ทำไมต้องเป็นยี่ห้อ West Coast รู้สึกจะในเชิงในวงการออฟโรดก็ ใช้ Aussie กันค่อนข้างเยอะ
ที่เราเลือกแบรนด์ West Coast เพราะว่าส่วนหนึ่ง ทางบ้านเราเนี่ย มีเขาซื้อ ลิขสิทธิ์ West Coast มาแล้วก็ตั้งอยู่ที่บ้านเราแล้วก็ผลิตที่บ้านเราพอผลิตที่บ้านเราเสร็จปุ๊บการดูแลการ service ค่อนข้างง่าย มีปัญหาอะไรการเคลมการอะไรค่อนข้างดีแล้วการดูแลต่อเนื่องหลังจากการขายค่อนข้างดีครับผม ก็เลยเลือกเอา West Coast เข้ามาครับผม
ครับชุดหนึ่งประมาณมีกี่ step ฮะของ West Coast นี่
West Coast เนี่ย มันมี step
น้ำมัน
น้ำมันครับผม ก็ราคาก็อยู่ประมาณพร้อมถ้าพร้อมสปริงยกเซตทั้งหมดก็จะ40,000ประมาณ 47,900
ถ้าไม่พร้อมสปริง
ถ้าไม่พร้อมสปริงนี่ก็จะอยู่ประมาณ
ชกอย่างเดียว
29,900
29,000 นะฮะ
900ก็จะได้เป็นโช้คหน้าหลังสี่ต้นครับผม
ครับโช้คหน้าหลัง4ต้น strut ปรับเกลียวไหมฮะ
ครับ ตัวนี้ไม่ได้ปรับเกียร์ครับผม standard ครับผม
ครับแล้ว step มีแบบ sub tank ไหมฮะ
ตัวนี้ไม่มี sub tank ครับผมเป็น step ปกติเลยครับผม
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ตัวนี้
Profender
เดี๋ยวกลับมาที่ตรงนี้
ครับ
ยกไม่ยกฮะหรือว่า standard
มีทั้งยกมีทั้งไม่ยก มีทั้งยก
ครับสูงสุดรองรับได้ยกกี่นิ้วครับ
เรา รองรับได้ยก4 นิ้วครับผม
4 นิ้ว
ครับผม
นะครับ4 นิ้วก็คือมาตรฐานเลย
ครับผม
มีบ่งบอกไหมครับว่าของอะไรรีโวฟอร์ด
ก็จะสเปคใครสเปคมันครับผมอย่างเราต้องแจ้งทางบริษัทว่าเราจะมาใส่รถเนี้ย
ก็คือ
step เท่าไหร่ยังไงจะยกไม่ยกแต่ละยี่ห้อจะมาตรงรุ่นใครรุ่นมันครับผม
ครับ อันนั้นก็เป็นของยี่ห้อ
Aussie West Coast
Aussie West Coast นะครับจากแดนจิงโจ้นะฮะออสเตรเลียอ่ะแล้วมีอีกยี่ห้อหนึ่ง
ครับผม ยี่ห้อหนึ่งที่น่าแนะนำก็คือ Profender Profender อันนี้แบรนด์ไทยครับผม แบรนด์ไทยเลย
อันนี้ของประเทศไทย
ตัวนี้มีหลาย step มีหลาย step ตั้งแต่ step ปรับสีระดับเริ่มต้น step ปรับ strut ปรับเกลียว step มี sub tank step sub tank หน้าหลัง step 2.5 sub tank อะไรเงี้ยครับผม
ระดับราคาแล้วครับของ Profender
เริ่มตั้งแต่ 12,500
4 ต้น
สี่ต้นครับผม
ครับ
แล้วก็แพงสุดของเขาก็จะประมาณ50,000กว่าบาท ซึ่งเป็นแบรนด์ค่อน
10,000 ประมาณ10,000ต้นๆนี้แก้ปัญหาเรื่องท้ายดีดของกระบะได้ไหมฮะ
ได้ระดับหนึ่งครับผม
ได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่งครับผม
นี่ของ Profender นะครับ
ตัวนี้ก็ Profender ซึ่งเป็น กระบอก 2.5 sub tank อันนี้คู่หน้าเฉพาะคู่หน้า
อันนี้เป็นตัวอย่างของใส่รุ่นไหนครับ
ใส่ Ford Ranger ครับผม
Ford Ranger นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ ในตลาดรถเนี่ยรถกระบะเนี่ย ยี่ห้อไหนที่คน ของคุณนันได้ปรับเปลี่ยนและใช้กันมากๆมี
เน้น
Ford Revo
เน้น เน้นที่สุดก็คือ
Mazda นะฮะ
Ford กับ Mazda ค่อนข้างเยอะ
ฮะ
ส่วนตัวรองลงมาก็จะเป็น Revo ครับผม
ครับเพราะอะไร
ส่วนหนึ่งคนที่ใช้ Ford ค่อนข้างจะแต่งรถค่อนข้างเยอะ
Ford หมายถึงตัว 2.2 หรือ 3.2
ทั้ง 2.2 และ 3.2 ครับผม
ครับ
ส่วนมาก Ford เข้ามา จะเริ่มเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางหลังจากนั้นก็จะไล่ step โช้คไล่ step แล้วก็ของแต่ง Ford เดี๋ยวนี้ในตลาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วแต่งออกมาได้ค่อนข้างหล่อครับผม ค่อนข้างหล่อก็เลย
เรียกว่าหล่อดุ
หล่อดุแล้วก็ใช้งาน
นะฮะ
on-road off-road ได้สบายครับผม
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรครับอันนี้ไฟ
อุปกรณ์เสริมไฟ
ครับ
LED ครับผม
กระจังหน้า
ตกแต่งหน้านิดหน่อยแล้วก็พวกอ
นะครับ
c เซสซอรี่เกี่ยวกับขอลากปากนกแก้ว
accessory
ปีกนกชุดยกอะไรเงี้ยครับผม
นี่นะ อันนี้เป็นโช้คของอะไรนะ
ตัวนี้เป็นการสะบัดของ
กันสะบัด
รีโวครับผม
นี่กันสะบัดหน้าของรีโวนะครับแล้ววินนะฮะวินจำหน่ายไหมเฮีย
ครับ วินจำหน่ายครับผมแต่ผมหมด <laughs>
จำหน่ายของยี่ห้ออะไรบ้างครับวิน
ส่วนมากจะเป็นวอนกับไอรอนแมนครับผม
วอนและไอรอนแมนนะครับผม
ครับผม
นี่อันนี้ก็หูลากนะครับตรงเตง
ครับ
ใช่ไหมครับสาแหลกแหนบ
ครับผมแล้วก็ชุดยกคนที่เป็นชุดยก
ชุดยกนะ ก็เรียกว่าครบครันจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนของเรียกว่าสร้างความแข็งแกร่งให้กับ body นะครับ อุปกรณ์ออฟโรดนะครับในเรื่องของ body part เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าคนเล่นเนี่ยนะฮะ พอมี step แต่งล้อแต่งโช้คไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นครับถ้าคุณเล่นหนักเข้าป่านะครับหรือจะไม่เข้าป่าก็ได้สิ่งนั้นที่ต้องใช้ก็คือ กันชนครับกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ roll bar ทรง A พวกนี้เป็นอุปกรณ์เสริมความแข็งแกร่งให้กับออฟโรดเพราะอะไรครับ เวลาเข้าป่าเนี่ยนะฮะ เส้นทางออฟโรดเนี่ยมันมีการดิ้นสะบัดฟัดกันหน้าผานะครับบางทีเนี่ยมันต้องการความแข็งแกร่งพวกนี้เพื่อมาปกป้อง body รถยนต์ นะครับคุณนันครับตอนนี้เราอยู่กับกันชนนะครับที่เป็นจุดความแข็งแกร่งคุณนัน ที่ VIP 4x4 จำหน่ายยี่ห้ออะไรบ้างครับ
มีโอเวอร์แลนด์เปียกระยองเปียกจังเกิล โอเพนเอ็น แล้วก็แยกหลักๆประมาณ5แบรนด์ด้วย
พวกนี้จะเป็นกันชนส่วนมากตรงรุ่น
ตรงรุ่นครับผมตรงรุ่นใครรุ่นมันครับผม
ครับ
อย่างตัวนี้คือกันชนท้ายของ Open End ซึ่งจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งเขาทำส่งออก
แบรนด์เนี้ยผมเห็น ทำตอนนี้เขาทำรีโวเนาะผมเห็นหน้าดูๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ หน้าดิตัวนี้เลยครับผมตัวข้างหน้าเลย
ครับครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่เลยครับนี่นะฮะกันชนของ Open End ใช่ไหม ครับ
Open End ครับผม
นะของ Revo ตัวนี้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ไหนครับ
ของบ้านเราเลยครับผมราชบุรีครับผม
ราชบุรีเหรอฮะนี่งาน
ราชบุรีสั่งผลิตที่ระยองครับผม
บ้านเราเหรอฮะโอ้ผมนึกว่างานต่างประเทศนะฮะ
งานบ้านเรา ครับ
โอ้ใช้เหล็กกี่มิลนะครับ
คร่าวๆน่าจะประมาณ5 มิลครับผม
5 มิลเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะ5 มิลนะ5 มิลนี่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะครับและเก็บงานได้สวยมากๆเลยนะครับรุ่นนี้
เพราะว่างานเขาต้องผ่าน QC เพื่อจะส่งนอกได้ครับผมแล้วตัวนี้เป็นตัวของ
อ๋อ
Ford Open End เหมือนกัน
อันนี้เป็นของ Revo นะฮะ อันนี้ก็ Open End ค่าย Open End เหมือนกันเป็นของ Ford นะครับ
ครับผม
เหล็กใช้หนามากเลย
แล้วงานค่อนข้างเนียน
ครับอันนี้ตีพับหรือว่า เชื่อมตัดเชื่อมเจีย
มีทั้งตีพับมีทั้งเชื่อมเกียร์บางจุดครับผม
ครับคือฮามากเลยนะตอนนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะกันชนตรงนี้ทรงนี้นี่มีใครใส่ยังฮะในเชียงใหม่
เพิ่งมาครับผม ตัวนี้เพิ่งมาแต่ตัวนี้มีใส่ไปประมาณ5-6
นี่นะฮะ
คันแล้วครับผม
ครับอันนี้ของ Ford เนี่ยถ้าใครอยากจะเปลี่ยนหน้ารีโวนะหน้ารีโวตอนนี้มันอ่อนช้อยกว่า Ford นิดนึง <laughs> นะครับถ้าอยากต้องการให้รีโวหน้าดุดันเหมือน Ford Ranger เนี่ย ใส่กันชนตัวนี้เข้าไปนะฮะของ Open End เนี่ยรับประกันเลยครับว่า โคตรดุเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีของยี่ห้ออะไร Overland
ตัวนี้ Overland ครับผม
นะครับ Overland นี่ของประเทศอะไรครับ
Overland ของบ้านเราเนี่ยครับผม
ครับ
แล้วก็แยกตัวนี้ของแยก
ยักษ์นี่ของที่
แยกก็ของ บ้านเราเหมือนกันครับ
บ้านเรากันชนที่ส่วนมากเป็นของบ้านเราหมด
บ้านเราหมดเลยครับผม
ครับมีเป็นของนอกไหมของนอกนี่
ไม่มีครับผม
ฮะ
ของนอกมันจะมีของโคนิกซึ่งกำลังสั่งไปกำลังผลิตเสร็จประมาณเดือนหน้าแต่ณวันนี้มันจะมีของ roll bar เป็นโคนิก ที่มีอยู่เป็น roll bar โคนิก
โฟนิกนี่ของประเทศอะไรครับ
จริงๆมันเป็นลิขสิทธิ์มาจากอเมริกาครับผม
roll bar ทรงนี้ของโฟนิก
ส่งโคนิก
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ทรง A เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ส่งเอ
ถ้าทรง A จะเป็นทรงนี้
ส่งนี้ครับผม
นะครับอันนี้มันจะค้ำ
ใช่แล้วข้างบนก็จะมีเป็นไว้สำหรับใส่ไฟ LED bar ได้
ครับ แล้วก็บันไดข้าง
บันไดข้างตัวนี้ก็ของ Open End ครับผม
Open End
เป็นชนหน้าชีต้าออฟโรด
ตัวนี้ของอะไรนะ
ชีต้าออฟโรดครับผม
ชีต้านะครับอันนี้จะ
อันนี้ทรงเข้าลูกของฟอร์ดครับผม
ทรงภาพรูปเดี๋ยวนี้กันชนนี้เก็บเข้ารูปหมดใช่ไหมฮะเพราะว่ารถออฟโรดมาเดี๋ยวนี้น่าจะกันชนจะโค้งเข้าไปถ้าเป็นกันชนสมัยเดิมๆนี่มัน
ใช่ครับผม
จะตัดตรง
มันจะตัดตรง
เดี๋ยวนี้เขาก็เลยต้องมานั่ง
พับเก็บเข้ารูปหมดเลยครับผม
ทำเพราะว่าเวลาถอดมันถอดเป็นชิ้นเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะกันชนเขาต้องทำโค้งเข้าไป นี่นะฮะ แล้วก็ยังมีบันไดข้างนะครับนี่นะครับของ Overland นะครับ
บันไดข้างโอเวอร์แลนด์บันไดข้างเปียกระยอง
นี่ฮะ
เปียก
อันนี้ของเปียกจังเกิลนะครับจังหวัดระยองนี่ก็ของไทยนะฮะ
กันชนเปียกจังเกิล อันนี้ก็ชนท้าย open end อันนี้บันไดข้างของแยก
และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เสริมความแข็งแกร่งนะครับให้กับ รถออฟโรดนะครับ เดี๋ยวขอให้คุณนันลองสรุปโดยรวมของ VIP 4x4 Accessory มีบริการอะไรกันบ้างครับ
ของเราตอนนี้จะมีบริการ เปลี่ยนยางล้อเปลี่ยนแม็ก
ครับ
มีตั้งมีถ่วงล้อ แล้วก็มีบริการเกี่ยวกับเรื่องถอดใส่กันชนเปลี่ยนช่วงล่างโช้ค ยก 2 นิ้ว ผมจะเน้นยก2 นิ้วซะส่วนมากเพราะส่วนมากปกติยก2 นิ้วมันจะสามารถใช้งานได้ปกติในชีวิตประจำวันเราแต่งหล่อแล้วก็ลุยได้ประมาณนี้ก่อน
step ยก2นิ้วต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
มันจะเป็นรอง ก้อนหลัง แล้วก็รองหัวโช้คแล้วก็จะเปลี่ยนปีกนกเพื่อปรับองศาให้องศาปีกนก balance กันครับผม
แหนบ
แหนบยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับผม
นะฮะ
step เดิมหรือว่าถ้าลูกค้าพร้อมก็เปลี่ยนได้โช้คเก่าใช้ได้เลยครับผม
โช้คเก่าโช้คเก่า ก็ได้เลย
ก็เป็น step แรกก็ยกก่อน
ก็พูดง่ายๆ2นิ้วนี้ยกอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยกับของเดิม
ใช่ช่วงล่างยังไม่ต้องทำอะไรเลยของใช้ของเดิมได้เลยครับผม
ได้เลยก็พูดง่ายๆแล้วก็ ยกเพื่อจะใส่ยางได้ใหญ่ขึ้นเข้าไปเลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ
ครับผม
ร้านเปิดมานานยังครับตอนนี้
ได้8 เดือนนี้ครับผม
8 เดือนก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเชียงใหม่ค่อนข้างมากเลย
ถือว่า พอได้ครับผม
นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้านของคุณนันนี้เขาอยู่บนถนนนี่นะฮะ ถนนสันกำแพงสายใหม่นะครับเส้นนี้นี่ออกจากพรอมนะครับขับตรงมานะฮะ เพื่อจะไปน้ำพุร้อนแต่ว่าออกมาจากสี่แยกเนี่ยจากอุโมงค์วงแหวนรอบ2เนี่ยนิดเดียวเองครับน่าจะอยู่ด้านซ้ายนะครับพูดง่ายๆยังไม่ถึงแยกบ่อสร้าง เลยนะครับตรงนี้นะฮะจะอยู่ด้านซ้ายมือครับมีที่จอดรถมากมายเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี